วันนี้เราจะมา อะไรนะ บ้านร้างใช่ไหม บ้านร้างแห่งนี้ครับ
ฝากฝากไว้เรา นี่คือรายการคนอวดหมีนะ
นี่คือรายการ คนอดหมี
วันนี้เรามากันที่บ้านร้างแห่ง ไหนมึงเดินไปหาข้างในดิ
เอาสันไลไหม
ประวัติ ผมอยากจะถามเกี่ยวกับความคิดเห็นของชุมชนหมู่นี้ว่าเขาเดินผ่านไปผ่านมาเขาพบเห็นอะไร กับสิ่งลี้ลับบ้าง
ขอเชิญสัมผัสกับพี่มาร์ทจิตจารปัต
คุณชื่ออะไรครับ
ชื่อลุ้น
ฮะ
ลูกกี้ค่ะ
ลูกกี้
เฮ้ยกูร้อนมึงเห็น
เป็นยังไงครับคุณ
ไปกับกูก่อนไหม
มาที่บ้านแห่งนี้คุณพบเจออะไร
รอฮะ
แปลกๆไหมครับ และนี่นะครับก็คือความเห็นจาก คนที่อยู่ที่หมู่บ้านอย่างนี้นะครับ
ถือโทรศัพท์คนละเครื่องเลย
ติดตามกันต่อช่วงหน้าครับ ล่าท้าผี
เดี๋ยวค่อยคุย